คนมักจะถามผมว่ามีเทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษยังไงให้ได้ผลดีและเร็วที่สุด ผมบอกได้เลยครับว่าต้องตั้งใจ มันมีปัจจัยอยู่ 3 อย่างครับในการเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ดี อันที่ 1 คือหลักสูตรต้องดีหรือ curriculum หลักสูตรต้องกระชับแล้วก็ทันสมัย อันที่2ครับคืออาจารย์ผู้สอนต้องเป็นอาจารย์จริง ๆ มีองค์ความรู้ มีเทคนิค มีประสบการณ์ในการสอนแล้วก็เข้าใจตัวนักเรียน อันที่3ครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวนักเรียนเอง นักเรียนเนี่ยต้องมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ที่จะขวนขวาย แต่ทำอย่างไรล่ะ นักเรียนจะตั้งใจ อาจารย์เนี่ยแหละครับสำคัญมากนะฮะอาจารย์ต้องมีเทคนิคในการที่ทำให้เด็กเปิดใจ กระตุ้นให้เด็กมีความรู้สึกว่าอยากเรียนรู้นะครับ ที่ New Cambridge ครับเราใช้อาจารย์เป็น native speakers เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นอาจารย์จริง ๆ เป็น IELTS Certified นะครับมีประสบการณ์การสอน IELTS โดยตรง เราใช้ระบบการเรียนการสอนแบบ learner autonomy หรือให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ตรงนี้แหละครับสำคัญมากนะฮะคือเราจะสอนแบบไม่ได้ป้อนให้เด็กทุกอย่างครับ เราจะสอนให้เด็กชอบที่จะศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นพอน้องๆ เริ่มที่จะศึกษาเองค้นคว้าเองมันจะมีความสนุกว่าเราได้คำตอบ ก็จะเกิดการเรียนรู้ขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเรียกว่าเป็น lifelong learning ต่อให้จบจาก New Cambridge ไปไปเรียนระดับปริญญาตรีโทเอกที่ต่างประเทศ ก็จะเป็นผู้ที่ใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเราเป็นศูนย์เฉพาะทาง IELTS แห่งเดียวในประเทศไทย คือเราเป็นทั้งศูนย์ติว IELTS ศูนย์สอบ IELTS แล้วเราก็ยังมีศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ บางคนบอกว่าอยากมาเรียนที่ New Cambridge แต่ว่าโอ้โหราคาค่อนข้างสูง ผมบอกได้เลยครับว่าคุ้มนะฮะ New Cambridge เราไม่ทำ price war ครับ เราไม่แข่งราคากับใคร เพราะว่าต้นทุนเราไม่เหมือนกัน ต้นทุนของ New Cambridge นั้นเราเน้นไปที่อาจารย์ครับ อาจารย์ native ซึ่งเรายอมทุ่มตรงนี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา feedback ดีมากนะครับคนที่มาเรียนก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเรียน หลายคนเข้ามานะฮะเป็น entry level เนี่ยอยู่ได้band อยู่ที่ประมาณ 5.5 เรียนแค่คอร์สเดียวครับ ไปสอบได้ 7 ก็มีกันหลายคน น้องๆที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยบอกว่าต้องการผลแค่ 6.5 แต่ตอนนี้ 6.5 ไม่พอแล้วครับ เพราะว่าการแข่งขันสูงมาก ยังมีเด็กจากจีนยกตัวอย่างนะฮะ จากฮ่องกง จากหลาย ๆ ประเทศ จากมาเลเซีย เดี๋ยวนี้เก่งมากครับ 7 7.5 น้องหลายคนนะครับต้องการระดับ 8 เลย เด็กของ New Cambridge ก็ได้ 8 หลายคนครับ เรามี extra service มากมาย เช่นระบบ OTP OTP ก็คือ Online Tips and Practice เรามีระบบตรงนี้เนี่ยให้น้องๆเรียนฝึกฝน คือเรียนในห้องแล้วนะครับ เรียนในคลาส แล้วก็มีฝึกฝนด้วยตัวเองด้วยตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ ว่างเมื่อไหร่ทำข้อสอบเมื่อนั้น ตรงนี้ช่วยได้มากครับ นอกจากนั้นเรายังมี one on one tutorial สามารถคุยกับอาจารย์ native ได้ปรึกษาได้ และยังมี service อีกเยอะแยะครับ สิ่งเสริมเหล่านี้นะฮะจะเป็นตัวช่วยให้เด็กที่มาเรียนภาษาอังกฤษกับ New Cambridge เก่งภาษาอังกฤษขึ้นอย่างถาวรในเวลาอันสั้นครับ
New Cambridge. New possibilities.